ก็ สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวนะครับ ก็มีหน้าที่ในการดูแลเด็กนะครับ นโยบายของท่านผู้บริหารกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับ ท่านก็ได้ให้นโยบายว่าเราต้องการอยากให้มีพื้นที่สำหรับเด็กและเยาวชนได้มีการแสดงออกนะครับ ก็เลยมีการจัดตั้งสภาเด็กและเยาวชนนะครับ มีการจัดตั้งสภาเมืองคนรุ่นใหม่นะครับ เด็กและเยาวชนก็จะมีตั้งแต่เด็กอายุ ตั้งแต่เกิดมาจนถึงอายุ 25 ปีนะครับ ส่วนสภาเมืองคนรุ่นใหม่เนี่ยตั้งแต่อายุ 15 ถึง 35 ปีนะครับ ก็เป็นนโยบายซึ่งท่านผู้ว่าเนี่ยอยากจะให้น้องๆเด็กเยาวชน ซึ่งเป็นอนาคตของชาตินะครับ ให้มีพื้นที่ได้แสดงออกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นนโยบายของท่านผู้ว่า เป็นนโยบายที่ 47 ของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ
แล้วกิจกรรมภายในงานมีอะไรบ้างนะตลอด3 วันนี้ครับ
ครับ ภายในงานก็จะมีเวทีการแสดง ซึ่งน้องๆเนี่ยก็จะมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่มาโชว์มาแสดงออกนะครับ แล้วก็จะมีการออกร้านค้า มีการนำเสนอในภาพรวม ๆ ของการแสดงทั้งหมดนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่น้อง ๆ มีอะไรบ้างเอ้า
มีทั้งมีด้านล่างชั้น L นะคะ ก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการศึกษาสุขภาพกายใจ แล้วก็การมีส่วนร่วมค่ะ แล้วก็มีชั้น 5 คือห้อง auditorium นะคะ จะเป็นการแสดงละครเวทีใบ้ค่ะ แล้วก็มีบูธข้างหน้าค่ะ จะเป็นการแสดงโชว์ความสามารถ แล้วก็จะมีร้านค้ามาขายของค่ะ
ครับนี่ก็คือเป็นพื้นที่ที่อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้มีเวทีได้มีการแสดงออก แล้วก็ได้มี กิจกรรมต่างๆนะครับ ที่น้องๆเนี่ยเตรียมมานะครับ แล้วก็มีอะไรอยากแนะนำอีก
ใช่ค่ะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือนอกจากบูธขายของแล้วเนี่ยค่ะ เรายังมีภาคีเครือข่ายต่างๆ ขององค์กรเยาวชนด้วยนะคะแต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วในกรุงเทพของเราเนี่ยมีการสนับสนุนให้เยาวชนมีองค์กรที่ต่อตั้งองค์กรต่างๆมาไม่ว่าจะเป็นด้านสิ่งแวดล้อมด้านการศึกษาหรือว่าด้านสุขภาพค่ะ
แล้วสำนักวัฒนธรรมของกทมนี้มีเครือภาคีเครือข่ายอย่างไรบ้างเพื่อการให้พัฒนาของเด็กเยาวชนเนี่ยให้ไปสู่เป้าหมายที่เป็นจริงในอนาคตด้วยครับ
ครับก็มีการจัดตั้งสภาเด็กและเยาวชนนะครับ แล้วก็มีการจัดตั้งสภาเมืองคนรุ่นใหม่นะครับ ก็กิจกรรมต่างๆเนี่ยเราก็จะมีตลอดทั้งปีนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็คือเป็นช่วงระยะเวลาที่เรานำให้น้องๆทุกคนได้มีพื้นที่แสดงออก ก็เลยจัดกิจกรรมมากรุ๊ปรวมในตอนช่วงสิ้นปีนะครับ ช่วงปลายปีนี้ก็ให้น้องๆทุกคน แต่ละคนเนี่ยก็มีผลงานมีความรู้ความสามารถนะครับ ก็อยากจะ ให้ทุกคนเนี่ยได้มีเวทีนะครับ
พูดถึงภาพรวมนโยบายที่สนับสนุนความคิดเห็นของเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่อะค่ะ
ครับ ก็ท่านผู้ว่า อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับ แล้วก็ท่านรองผู้ว่าสานนท์ท่านรองผู้ว่าสานนท์เนี่ยก็คือเป็นผู้บริหารเด็กรุ่นใหม่นะครับ เป็นคนหนุ่มเป็นคนรุ่นใหม่ ก็มีนโยบายว่าอยากจะให้น้องๆเนี่ย ไม่ถูกปิดกั้นนะครับ เพราะน้องๆเนี่ยเป็นอนาคตของชาติของเรานะครับ อยากต้องการให้มีพื้นที่ได้แสดงออกอย่างเต็มที่นะครับ เราก็มีการสนับสนุนให้ เราได้มีการจัดตั้งนะครับว่าทั้งสภาเด็กและก็สภาเมืองคนรุ่นใหม่นะครับ ก็ ในการที่น้องๆมีการ
ให้ใช้พื้นที่สภา
ในสภา
เป็นที่ที่น้องๆมาแสดงความเห็นในสิ่งที่อยากจะเปลี่ยนเมือง
สุดท้ายอยากให้ท่านผอเชิญชวนประชาชนนิดนึงครับว่า ให้มาเที่ยวงานนี้แล้วงานมีเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ ใน ตอนนี้ก็คือเราได้จัดงานในเรื่องของ พื้นที่แสดงออกของเด็กและเยาวชนตั้งแต่วันนี้จนถึงมีทั้งหมด 4 วันนะครับ ตั้งแต่วันนี้จะมีทั้งหมด 4 วันนะครับ เราจัดตรงบริเวณใจกลางเมืองนะครับ อยู่ตรงหอศิลป์นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ได้ให้มาสนับสนุนกิจกรรมของเด็ก ๆ และเยาวชนของเราเนี่ยได้มีกำลังใจในการที่จะพัฒนาตัวเองนะครับเป็นอนาคตที่ดีของชาติต่อไปครับผมขออนุญาตเชิญชวนครับ
โอเคขอบคุณครับ